ต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืม
สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันหนูอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเอาผักสมุนไพรพืชผักสวนครัวที่อยู่ใกล้ตัวมากๆนะคะ และที่สำคัญปลูกง่ายมากๆนะคะ นั่นก็คือผักบุ้งค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าถ้าเรากินผักบุ้งเป็นประจำจะช่วยในบรรเทาในอาการโรคอะไรมั่งนะคะ ซึ่งเป็นอาหารเป็นยาอีกหนึ่งตัวที่ไม่ควรพลาดที่จะทานเป็นประจำค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ สารอาหารที่อยู่ในผักบุ้งถือว่าเป็นส่วนที่โดดเด่นทำให้เจ้าพืชธรรมดาชนิดนี้นะคะ กลายเป็นที่สนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายค่ะ ซึ่งประโยชน์ของผักบุ้งมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะ รักษาอาการนอนไม่หลับนะคะ ใครที่ประสบปัญหานอนไม่หลับการรับประทานผักบุ้งถือว่าช่วยได้มาก เพราะผักบุ้งนั้นอุดมไปด้วยสารเซเลเนียมนะคะ และสังกะสีซึ่งมีสรรพคุณช่วยผ่อนคลายขึ้น และทำให้เรารู้สึกว่าหลับสนิทหลับลึกนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ แก้ท้องผูกค่ะปริมาณไฟเบอร์ในผักบุ้งนะคะ ก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่าผักชนิดอื่นนะคะ ซึ่งผักบุ้งนะคะ สามารถแก้อาการท้องผูกได้ เพราะไฟเบอร์ในผักบุ้งนะคะจะเข้าไปช่วยระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ผักบุ้งยังมีฤทธิ์ยาระบายอ่อนๆอีกด้วยค่ะ ใครที่ท้องผูกบ่อยนะคะ ก็ลองทำเมนูผักบุ้งทานดูค่ะ จะช่วยได้นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ บำรุงเลือด ธาตุเหล็กซึ่งอยู่ในผักบุ้งนะคะ ถือเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อระบบโลหิต เพราะฮีโมโกลบินที่อยู่ในเลือดนั้นต้องได้รับธาตุเหล็กที่เพียงพอ มิฉะนั้นทำให้เกิดภาวะโลหิตจางการรับประทานผักบุ้งจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ได้รับธาตุเหล็กอย่างเพียงพอค่ะ ดังนั้นถ้าอยากห่างไกลจากโรคโลหิตจาง ต้องทานผักบุ้งบ่อยๆนั่นเองค่ะไปค่ะ บำรุงตับค่ะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่น่าอัศจรรย์ของผักบุ้งคือช่วยบำรุงตับได้ค่ะ เพราะผักบุ้งมีสารอาหารมากมายที่ช่วยในการล้างพิษนะคะ และสารต้านอนุมูลอิสระที่ป้องกันเซลล์ไม่ให้ถูกทำลายค่ะ ไม่อยากเป็นโรคตับถามหารีบหาผักบุ้งมากินกันเถอะค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเป็นอย่างยิ่งค่ะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ผักบุ้งเป็นอาหารแนะนำให้ผู้ป่วยในโรคนี้รับประทานค่ะ เพราะผักบุ้งสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือด และลดการดูดซึมกลูโคสของร่างกายได้ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นในสตรีมีครรภ์ผักบุ้งยังเข้าไปเสริมสร้างความต้านทานกลูโคสในร่างกาย ช่วยรักษาเบาหวานนะคะ ในคนท้องได้ค่ะ และข้อต่อไปค่ะ ช่วยลดน้ำหนักค่ะ ซึ่งผักใบเขียวนะคะเป็นอะไรที่ช่วยลดน้ำหนักได้ผลเยี่ยมนะคะผักบุ้งก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันค่ะด้วยปริมาณที่ไฟเบอร์สูงและปริมาณแคลอรี่ที่ต่ำทำให้เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วทำให้อิ่มง่ายและอิ่มนานค่ะหมดปัญหานะคะรับประทานอาหารมากหรือหิวบ่อยระหว่างวันนั่นเองค่ะไปนะคะลดคอเลสเตอรอลค่ะไม่เพียงแต่ช่วยลดน้ำหนักแต่ผักบุ้งยังมีส่วนสำคัญในการลดของคอเลสเตอรอลและกลีเซอรีนในร่างกายค่ะซึ่งส่งผลดีต่อระบบเลือดและหัวใจอีกด้วยค่ะข้อต่อไปนะคะบำรุงสายตาค่ะเราได้ยินมานานแล้วนะคะว่าผักบุ้งนะคะบำรุงสายตาดีเพราะในผักบุ้งนะคะอุดมไปด้วยแคโรทีนอยด์วิตามิน A และลูทีนนะคะซึ่งล้วนแต่เป็นแร่ธาตุและวิตามินที่ส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายนั่นเองค่ะซึ่งช่วยป้องกันโรคต้อกระจกได้ดีค่ะป้องกันโรคหัวใจวิตามิน A วิตามิน C เบต้าแคโรทีนที่ในผักบุ้งนะคะล้วนแต่เป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะอีกทั้งยังช่วยป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอลรวมตัวกับออกซิเจนไปเกาะตามหลอดเลือดทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือดจนเกิดหัวใจวายโรคนะคะหลอดเลือดได้นั่นเองค่ะซึ่งในผักบุ้งนะคะมีสารตรงนี้นะคะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดนั่นเองค่ะสุดท้ายค่ะผักบุ้งต้านมะเร็งนะคะผักบุ้งเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมากถึง13ชนิดไม่เป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะคะที่สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้นะคะโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงมะเร็งช่องท้องพวกนี้นะคะเป็นต้นค่ะ แบบนี้นะคะเราไม่ควรพลาดที่จะทานผักบุ้งนะคะจัดเป็นซุปเปอร์ฟู้ดชนิดหนึ่งนะคะจัดเป็นอาหารเป็นยาอีกหนึ่งตัวนะคะที่ควรเป็นเมนูติดบ้านเลยนะคะหรือกลัวสารพิษตกค้างนะคะก็ลองปลูกกันเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ